โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Granny แบบเวอร์ชั่นเก่านะครับ เวอร์ชั่นแรกของ ของมือถือเลยนะครับ ไม่มีกับดักนะครับตรงนี้ มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ มันไม่มีโหมดให้เลือกด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเลยนะครับ อยู่ในคำอธิบายนะครับลิงก์อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นเล่นกันให้ผ่านเลยนะครับ เพลงก็เหมือนเดิมเนาะ เนี่ยครับ มันไม่มีโหมดให้เลือก โอ้โห ไม่มีโหมดให้เลือกแล้วมันจะโหลดนานไหมเนี่ย เดี๋ยวปิดเน็ตก่อน เดี๋ยวปิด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 โอเค Day one วันที่หนึ่ง Day one ดูซิ มีอะไรอยู่ อืม ยังเหมือนเดิม แต่ว่าโต๊ะเหมือนสะอาดขึ้น เตียงก็สะอาด ในนี้ก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหม เฮ้ย โอ้โหกุญแจเซฟ แป๊บนึง ปิดประตูก่อน ในลิ้นชักนี่มีอะไร ไม่มี เดี๋ยวก่อน ล่อคุณยายขึ้นมา ล่อยายแกขึ้นมา มาแล้วมาแล้ว อ๋อเร็ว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  ปิด แล้วรีบลง เร็ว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  ปึ๊บ โอเคมีกุญแจนี่อยู่ ลงรถก็ไม่มี อะไร นี่คือเวอร์ชันเก่าสุดเลยนะครับไม่มี จะมีแอปน้อยด้วยอ่ะ แล้วดูเหมือนห้องอาวุธมันจะไม่มี โอ้ยายเห็นยายเห็น ไหน เร็ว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  คุณยายเห็นคุณยายเห็นเดี๋ยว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 คุณยายอยู่ไหน นั่นไง อืมหันซ้ายหันขวาอ่ะ นึกว่าหันไปสักพักซะอีก โอเคจังหวะนี้รีบเดิน เปิดลิ้นชักดูก่อน ไม่มี ไม่มีอะไร เหยียบ เหยียบโอเค มาแล้วคุณยาย โอเคยายเข้าไปเลยเดี๋ยวนี้เลย อย่าเพิ่งออกมาโหมันวางกับดักอีก อืดอย่าโดน ปิดปิด โอ้โห นี่มีค้อนไหมโอ้โห แล้ววนลงมาทำไมเนี่ย ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ อย่าลงมา โอเค คุณยายคุณยายไม่เอากับดักนะ ดีไหม ไม่มีอะไรเลยเอ้ยมี master key อยู่ตรงนี้ ทิ้งก่อน ไม่รู้ของมันอยู่ตรงไหนบ้างอะ ของที่จริงมันน่าจะอยู่ชั้นล่างหมดนั่นแหละ ข้างบนมันน่าจะไม่มี คุณยาย คุณยายย้อนกับดักเยอะ ขึ้นข้างบนไหมโอเคไม่ขึ้นโอกาสดี ไปค้นหาในห้องน้ำก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายคุณยาย โอเคคุณยายไม่เห็นเอ้ยเห็นแล้ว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  โอ้โห มันเห็นง่ายจัง ทำไมเหมือนเป็น อีกแล้ว เอาคุณยายไม่พูดประโยคอื่นบ้างอะเอาแต่หัวเราะ รีบไปดีกว่า โอ๊ยคุณยายเดี๋ยว โอเค ปิด ยายออกมาทางไหน โอเคไม่เหยียบคุณ รีบลงรีบลงรีบลง แล้วลงมาวนที่เดิมอีกแหละ เฮ้ย ปึ๊บ ยังหาครีมตัดสายไฟไม่เจอเลย โอเคคุณยายลงมาละคุณยายลงมาละ ค้อนมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ โอ้โหกับดักคุณยายแกนี่ก็อืมไม่โดน โอเคดูคุณยายกัน เฮ้ยเห็นอีกแล้วเฮ้ย เห็นง่ายจังเลยครับคุณยาย ยังไม่ทันได้นั่งเลย โอเคเอ้ย เฮ้ยเสียงเป็นไป เหมือนสาวๆจังเลย รีบไปรีบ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  คือถ้าเกิดไม่ปิดประตูแล้วคุณยายแกเข้ามาเลยเหรอ ปิดไม่ได้เอ้ย ไม่มีเสียง เออเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โห แบบนี้มันจะผ่านได้ไหมล่ะ ผ่านได้ผ่านได้ มาคุณยายมาจู้กันดีกว่า มาจู้กันดีกว่าคุณยาย จู้กันดีกว่าคุณยาย ได้ครีมมาละ รีบลงมาหน่อยสิคุณยาย ยาย นี่ ลงมาคุณยาย มาละลงมาละลงมาละ รีบรีบรีบ ตัดฟึบ ไป แล้วก็ โอเค เหลือแค่อะไรเหลือค้อน เอ๊ะ เสียงอะไร เขามีโค้ดด้วยเหรอ โอ้ไม่เห็น โค้ดน่าจะอยู่แถวๆเจอเปรเฟอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหมันขึ้นมาข้างบน มาละมาละ โอ้โห โอ้ยตายแล้ว แล้ว ตัวนี้แล้ว วนกลับมาที่เดิมเฮ้ย โอเคไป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  ค้อนค้อนอยู่ไหนไม่รู้ ไปไปไป โอ้โห โอ้ยอันนึงแป๊บนึง เยียบโอ้โหคุณยายขึ้นมาเร็วมาก อ้าว เปลี่ยนรองเท้า อ้าว คุณยาย ทำไมคุณยายเดินทีเท้าไม่ขยับนี่ไงขยับแล้ว นี่เทพีเสรีภาพเดินอยู่ไปเดินไปเดินมาหรือเปล่าเนี่ย วางกับดัก ใช่บอ นั่นไงว่าแล้ว เดินไปเลยคุณยายเดินไปนู่นเลย เดินไปนู่นเลย ยังไม่แน่ใจเลยว่าค้อนอยู่ตรงไหน ทางเปล่า โล่งสบาย ในนี้มี มีอะไรเอ่ยไม่มีเลย ห้องเปล่าๆ ไม่มีอะไรเลย ค้อนก็ไม่เจอ อะไรกัน รอคุณยายมาก่อน เดี๋ยวมาจู้กันคุณยาย จู้อีกแหละจู้เล็กหนาก็ไม่รู้ มาแล้วคุณยายคุณยายคุณยาย มานี่มานี่เอ้ยเดี๋ยวอย่าเปลี่ยนทิศอย่าเปลี่ยนทิศอย่าเปลี่ยนทิศ คุณยายแกไม่ชอบซน ซนจริงๆเลยนะคุณยาย ตรงนี้ก็ไม่มีค้อนนี่ก็ไม่มีเดี๋ยว มาเดินไปตรงนี้ก่อน ยังหาค้อนไม่เจอเลยอ่ะ ค้อนอยู่ตรงไหนครับ ตรงนี้ไม่มี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่นี้ไหม ไปดูก่อน ไม่อยู่ ข้างบนไม่มีเหมือนกันเลยเนี่ย มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เอ้า เหยียบไม่ลง อ๋อนี่ไงลงแล้ว มาดิคุณยาย เออ ยายแกหูดีหน่อย อะไรคุณยาย คุณยายคุณยาย โนโนโนอย่า อย่าตรงไหนครับ คุณยายลงที่เดิมอีกแล้ว มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยว เปิดได้ไหม เกมมันเล่นยากหน่อยอ่ะ ไปเดี๋ยวนี้คุณยาย อย่ายุ่งกับผม เดี๋ยวด้วยกับคุณยาย มีไหมตรงนี้เอ้ยมีโอ้ ล่อคุณยายก่อน เจอสักที โอ้คุณยายเดินแบบไม่มีไอ้นั่นอีกแล้ว โอ้โห กดได้ยัง กดแล้วโอเค ตาคุณยาย ออก yes โอ้ ผ่านสักที เอ้า ไม้กระบองไม่ได้อยู่ที่มือคุณยาย คุณยายวางไม้เหรอคุณ จบแล้ว โอเค ใช้เวลาตั้งนานกับคุณยาย ไม่นานหรอกมั้งสิบสามนาทีกว่า โอเคครับ นี่ก็เป็นเกม Granny เวอร์ชันเก่าสุดเลยนะครับ ขอบอก คือมันมีแอปน้อยมากเลยครับ คือมันห้องมันน้อยมาก อาวุธก็ไม่มี ลงรถก็ไม่มี แถมกับดักตรงนี้ยังไม่มีอีก ตรง ตรงข้างๆบันไดตรงเนี้ย อืม เดี๋ยวเรามาสำรวจปุ่มต่างๆกันนะครับ ปุ่มแรกปุ่มข้างบนคือปุ่มเล่น ปุ่มนี้คือปุ่ม อ่า นี่ไง ถ้าใครอยากจะปิดเสียงเพลงเนี่ย ให้กดตรงนี้ อ่าแต่ผมไม่ปิดก็แล้วกันนะครับ นี่อะไรเนี่ย อันนี้คือคือปุ่มออกเกม กดปุ๊บ นี่ไงครับ ออกมาจากเกมเลย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นเกมนี้ดูนะครับ ไอเก ไอที่มันเป็นสีชมพูอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ย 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 เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นเกมนี้ให้ดู พอคลิปนี้เสร็จต่อไปก็จะมาเล่นเกมคุณยาย Granny แบบรวยๆ รวยมากเลยขอบอก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม